สวัสดีค่ะ พบกับ Doung channel นะคะ วันนี้ผัดกะเพราค่ะ มาดูเลยค่ะว่ามีเครื่องอะไรมั่ง กุ้งนะคะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะ7ตัวนะคะ กุ้ง7ตัวเนาะผัดกะเพราค่ะ แล้วก็จะมีเครื่องนะคะ ก็จะมีน้ำมันหอยซอส แล้วก็รสดีผงชูรสน้ำตาลนะคะ ซอสฝาเขียวค่ะ อย่างละหน่อยเนาะปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะ เครื่องปรุงเตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็พริกเราทำเรียบร้อยแล้วนะคะพริก7เม็ดนะคะ เตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดกะเพรากุ้งเนาะวันนี้ แล้วก็ใบกะเพรานะคะใบกะเพราเตรียมเสร็จสรรพแล้วค่ะล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะ มาเลยค่ะทำการผัดเลยนะคะตั้งกระทะเรียบร้อยนะคะพอร้อนเนาะใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ2ช้อนเนาะน้ำมัน2ช้อน เสร็จแล้วใส่พริกลงไปเลยค่ะเปิดไฟอ่อนๆนะคะคั่วให้พริกจนหอมเนาะคั่วให้พริกจนหอมค่ะคั่วให้พริกหอมเสร็จแล้วนะคะ ใส่กุ้งลงไปเลยค่ะกุ้ง7ตัวเนาะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะกับพริกกระเทียมที่เราใส่ลงไปทีแรกเนาะกับกุ้งนะคะกับหน้ากับหลังให้สุกเนาะแล้วเราก็จะทำการใส่เครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะทิ้งไว้สักพักหนึ่งเนาะทิ้งไว้สักพักนะคะให้กุ้งสุกนะคะเราก็จะใส่เครื่องปรุงนะคะกับกุ้งให้สุกก่อนนะคะเตรียมตัวใส่เครื่องปรุงเลยค่ะใส่ทุกอย่างมาเรียบร้อยแล้วเนาะเครื่องปรุงนะคะชอบหวานใส่หวานชอบเค็มใส่เค็มนะคะของดวงก็จะใส่ไว้ในถ้วยเรียบร้อยแล้วเนาะเครื่องปรุงกะเพรากุ้งนะคะใส่น้ำนิดหน่อยเนาะล้างถ้วยใส่เครื่องปรุงค่ะเทน้ำลงไปเลยนะคะน้ำขลุกขลิกเนาะผัดกะเพราหลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้าคลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะให้กุ้งสุกหน่อยๆเนาะแล้วก็ทิ้งไว้สักพักนะคะให้น้ำแห้งๆนิดนึงคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะคนโคเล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 นะคะโคเลโคเลให้เข้ากันเลยค่ะแล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะให้กุ้งพอสุกเนาะให้น้ำแห้งนิดนึงน้ำขลุกขลิกเนาะดวงจะชอบน้ำขลุกขลิกค่ะ ใครชอบสุกมากก็ ทิ้งไว้นานๆนะ Doung ก็ชอบสุกเยอะค่ะ <laughs> ก็จะทิ้งไว้นานๆนิดนึงเนาะ คลุกเคล้าให้เข้ากันจนแห้งเนาะ ทิ้งไว้สักพักนึง แล้วก็ใส่ใบกะเพราลงไปค่ะ ใส่ใบกะเพราลงไปแล้วนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ น้ำขลุกขลิกพอดีเลยค่ะ ใส่ใบกะเพราเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็คนให้เข้ากันจ้า เสร็จแล้วก็จะรอตักเสิร์ฟนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ปิดไฟเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วเนาะ ผัดกะเพรากุ้งจ้า ผัดกะเพรากุ้งแซ่บๆจ้า เดี๋ยวรอตักเสิร์ฟเลยนะคะ รอตักเสิร์ฟเลยเนาะ รอตักเสิร์ฟใส่จานข้าวได้เลยนะคะ ราดข้าวเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมคลิป ถ้าชอบกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้เนาะ เจอกันคลิปหน้านะคะ จาก Doung channel นะคะ ผัดกะเพรากุ้งค่ะ น่าทานไหมคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ